สวัสดีค่ะ นักศึกษากศน.อำเภอวังเหนือทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ วิชาทักษะการเรียนรู้เรื่องการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ พญาวังเรืองนาม พระธาตุงาม เรื่องชื่อ น้ำตกสวยเรื่องลือ นามนี้คือวังเหนือ นักศึกษาเห็นไหมคะว่าความขวัญของอำเภอวังเหนือยังเป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์ของการใช้แหล่งเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 คือเป็นการศึกษาตลอดชีวิตที่ประชาชนสามารถหาความรู้ต่างๆได้ด้วยตนเองตลอดเวลา ข้อ 2 นะคะ เพื่อส่งเสริมให้ชุมชนและสังคมมีแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาที่หลากหลาย สามารถเรียนรู้ได้ตามอัธยาศัยนะคะ และข้อสุดท้ายข้อ 3 เป็นเครื่องมือที่สำคัญของ บุคคลแห่งการเรียนรู้ในการแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ ต่อไปเรามาดูความสำคัญของแหล่งเรียนรู้นะคะ ข้อที่1นะคะ ประกอบด้วยการศึกษาตามอัธยาศัย อัธยาศัยนี่คือเราอยากจะ ศึกษาแหล่งเรียนรู้ใดก็สามารถทำได้ด้วยตนเองนะคะ และข้อที่ 2 ปลูกฝังนิสัยรักการอ่าน การศึกษาค้นคว้าแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือแหล่งเรียนรู้ตลอดชีวิต นะคะ ข้อที่ 4 ก็คือการเสริมสร้างประสบการณ์ภาคปฏิบัติ และข้อสุดท้ายก็คือ แหล่ง สร้างเสริมความรู้ความคิดวิทยาการและก็ประสบการณ์นะคะ ซึ่งนักศึกษาจะเห็นได้ว่าแหล่งเรียนรู้ในชุมชนของเรา มีมากมายนะคะอย่างที่ครูจะยกตัวอย่างดังนี้นะคะ คือ 1 ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ ศาลเจ้าพ่อพญาวัง พิพิธภัณฑ์พระครูนิเวศธรรมารักษ์ วัดต่างๆในเขตอำเภอวังเหนือ และก็กศน.ตำบลของเราก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ได้นะคะ และอื่นๆก็คือภูมิปัญญาท้องถิ่นในหมู่บ้านของเรา หรือว่าสถานประกอบการก็ถือว่าเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราสามารถเข้าไปศึกษาได้นะคะ สำหรับ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนนะคะ หากนักศึกษามีข้อสงสัยหรือข้อซักถามก็สามารถจะสอบถามเข้ามาได้ และก็สามารถค้นคว้าได้จากสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆได้นะคะสำหรับ EP นี้ ครูขอจบการนำเสนอ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ